โอ้ย สั่งตำบักหุ่งได้ตำบักพริก
อู้ เผ็ดโพด
คุณนาย
เออ
อืม
มื้อแลงหมู่ข่อยชวนไปฟังหมอลำบ้านหินแห่ เจ้าไปบ่ ไปหรือบ่ไป
<laughs> ไปแล้วเนาะอีนี่
เขาสิตั๋วแม่เจ้าว่าจั่งใด
กูสิตัวว่า กูไปงานวันเกิดมึงได้
ข่อยเด้ว่า
อืมมันสิยากหยังมึงกับตัวว่ามางานวันเกิดกูก็ได้ตัว
เกิดอีกแล้วติ
เออ กูสิเกิดสุเดือนคือมึงอะล่ะ
แต่งตัวไปตะเวนเด้อมื้อแลงข่อยสิไปรับ
มึงอย่ามาหาเด็กเด้อเราสิเปลี่ยนใจแล้วบ่ให้กูไปเด้อมึง เดี๋ยว กูไปอีเบลขั้นนั้นละเด้อ
ไปเจ้าสิขี่คันใดคันเจ้าบ่ขี่นั่นอีหน่อยมาหาไผข่อย มันบู้ขนาดได้นี่
เมื่อนั่นก็ไปว่าท่านหมอลำเขา เขาเก็บห่านหมดแล้ว ว่าท่านได้ออกหอดปากซอยอยู่
ไปเมียนห่านซอยเขา
รถดับวะนี่แม่ เศร้าเศร้า
เอ้ยสาวมันถอมันกับพาเขาไปม่วนอยู่เด้อล่ะ
มวนละ
อย่าลืมเด้ออย่าลืมอย่าลืมมื้อแลง
ทั้งมวนทั้งเมอย เออ
เอาเสร็จจะกินแน่เถอะ
ฝ่ากมารับกูโลด
ก็แค่คนบ้านบ้านธรรมดา แค่วัยรุ่นโลโซนำเถียงนา บ่ได้เป็นซุปตาร์แต่ไทบ้านเอิ้นว่าดาราใหญ่ มีงานก็พากันไปฟังหมอลำ นั่งมอไซค์อัดสามบิดแปรตาย จังแม่นถือคิงหลายหน้าเวทีดินไงถือใจผู้สาวไทยบ้าน คุมเหนือคุมใต้คุมใดเพิ่นกะซ่าอันเด็กน้อยซุ้มนี้จังแม่นบ่ถือคิงตา เบิดมือกะเลาะบ้าน ขี้ข้านกะปานมา ตกแลงมานั่งหัวจุ่มกัน ปานเจ้าว่าจุ่มเนาะยาย เฮ้ย